สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO นะคะ Double Cab คันนี้ สี่ ประตู สองจุดสี่ ตัว Mid Z Edition นะคะ ตัวนี้ตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องโฉมใหม่ ยูโร ไฟว์ แล้วด้วยนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ จดใช้ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ จดใช้เมื่อเดือนมกราคม สองห้าหกแปด นะ รถมือเดียวค่ะ คันนี้สวยมากนะ สีเทานะคะ แล้วก็ชุดแต่งเข้ามานี่ โอ้โห สวยสปอร์ตมากเลย ข้างในกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวเตี้ยนะ เบาะสวยสภาพดีค่ะ ใหม่กริบเลย อ่า ส่วนเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย กิโล ลูกค้าเลขไมล์ตามนี้เลย ไมล์แท้แน่นอนนะคะ หน้าจอเดิมทัชสกรีนได้ ติดตั้งจากโรงงานค่ะ ระบบแอร์แมนนวลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้า อ่า สี่ประตูเกียร์ออโต้ โอ้โห คนหาเยอะนะคะ มาไวไปไวแน่นอน คันนี้จะเป็นเบาะผ้ารอบคันค่ะ ตรงกลางสามารถเอามาวางแขนวางแก้วได้นะคะ เบาะสวยสภาพใหม่นะคะ ไม่มีช้ำเลย ล้อแม็กติดตั้งมาแล้วตามนี้เลย ลูกค้าคันนี้แต่งมาก็คือครบจบพร้อมใช้งานเลยนะคะ อ่า สีเขาสวยมากเลยนะ ลูกค้าคันนี้ คันนี้ช่วงล่างเดิมๆค่ะ คันนี้เดิมๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ อยู่จังหวัดนนทบุรี ติดถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ ทางร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์เปิดทำการปกติ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะ ด้านขวามือเป็น เอ็ม อาร์ ที นะคะ สถานีบางกระสอ สายสีม่วงค่ะ ลูกค้าลงทางออกที่หนึ่งได้เลยที่สถานีบางกระสอนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะ ทางร้านมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรี ทุกที่ทุกจังหวัดค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษถูกมากๆ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ ตัว Mid Z Edition นะคะอ่า เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ยูโร ไฟว์ รับประกันไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีไฟไหม้ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ส่วนราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าน่าสนใจมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจกันเข้ามาเลย หรือทัก inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ